สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันนะฮะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนอลาเบสนะครับ ก่อนที่จะพบกับอาร์เซนอลอีกเลกหนึ่งในบ้านของตัวเองนะครับ คืนนี้เวลา สามทุ่มสิบห้า เวลาดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เป็นแมตช์เรียกความฟิตเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่น สวัสดีนะครับผมและก็สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับ ไม่รู้นะว่ามีใครหลายคนกลับบ้านหรือเปล่านะครับ ถ้ากลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ ส่วนคนที่ไปเล่นน้ำนะผมว่าเยอะมากแน่นอนนะครับ แต่ผมอะไม่เล่น คือผมอะหมด passion ไปนานแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นก็ขอให้เล่นสนุกสนุกเลยนะครับ แต่ก็ขอให้แต่พอดีแล้วกันนะครับ อย่าแบบดื่มมากเกินไปหรือว่าทำอะไรมากเกินไปนะครับ เล่นเอาพอแบบสนุกพอกลุ่มกลิ่มอะไรแบบนี้ เพราะมันมีหลายวันนะ โอเคนะครับ ก็ข่าวอัปเดตวันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับอันเช่อีกแล้ว คืออันเชลติเนี่ยตั้งแต่แพ้ สามศูนย์ มาเนี่ย คือเชื่อไหมว่าข่าวของเขาเนี่ยยังไม่หายไปไหนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอนาคต เกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยกับอันเช่อะไรแบบนี้นะ จนถึงตอนนี้นะครับ วันนี้มีการแบบเอาไปนั่งคุยกัน ทานข้าวกับท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสนะครับ พูดคุยเรื่องอนาคต เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของ ซี อี โอ ของฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วย โอ้โห คือหลายๆคนงง เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกับเรานะครับ เขาบอกว่าเขาอวยพรเขาอวยพรให้เราเนี่ยชนะอาร์เซนอล อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับอาราเบสนะครับ เวลา สามทุ่มสิบห้า นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะฮะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ ผมว่าวันนี้คนน่าจะเข้ามาดูในช่วงนี้น้อย เพราะว่าน่าจะเตรียมตัวเล่นน้ำกันละนะครับ แต่ส่วนคนที่กำลังเดินทางบนรถ หรือว่าเดินทางบนรถบัสอะไรพวกนี้เนาะ ก็อาจจะฟังนัดกาเซียไปด้วยก็ได้ <laughs> นะครับ ฆ่าเวลาไปนะครับ อ้าว โอเค ขอไปเริ่มที่เรื่องแรกนะครับ นี่เห็นไหม ไปนั่งกินข้าวกันแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะครับ เอ่อเป็นการรายงานของผู้สื่อข่าวมิเกลอังเคลซานเชสจากสื่อโกเปนะครับเขาบอกว่า เมื่อวานนี้เนี่ย ฟลอเรนติโนเปเรส โคเซหลุยอังเคลซานเชสและคาร์โลอันเชล็อตติร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันนะครับโดยพวกเขาเนี่ยพบปะกันว่า ดูดูสถานการณ์อันเช่ดูสีท่าอันเช่ว่าแบบ เฮ้ยไหวไหมเนี่ยขอดูหน้าหน่อย <laughs> ว่าอันเช่เนี่ยพร้อมไม่ไหวไหมเนี่ยโอ้ยดูหน้าซีดไปนะเนี่ยนะแล้วเขาบอกว่าไปคุยกับอันเช่เนี่ย คือมานั่งคุยกันตอนกินข้าวเนี่ยคุยเรื่องการวางแผนของเขาในอนาคตด้วย นะครับผมว่านะ คือมันมันเป็นแบบนี้มากกว่า อันเช่ถ้าคุณไปไม่ถึงฝั่งฝันนะหรือว่าถ้วยนี้คุณตก ยู ซี แอล อ่ะคุณตกแค่รอบนี้ คุณยินดียกเลิกสัญญาไหม อันนี้คิดเอง นะฮะคือไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรกันแต่ ไม่รู้สิผมว่านะ อย่างน้อยนะครับถึงถึงอันเช่นะจะแพ้อาร์เซนอลอีกเลกหนึ่งเนี่ย แล้วก็ หยุดการ ไล่ล่าถ้วย ยู ซี แอล ผมว่าอันเช่น่าจะอยู่ไปจนจบฤดูกาลนั่นแหละอันนี้เป็นอย่างน้อยนะครับอย่างมากเลยก็อยู่จนจบสัญญา นะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับแต่ปัจจัยแรกเนี่ยมาดูกันเลขสองซึ่งจะแข่งกันคืนวันพุธที่จะถึงนี้ นะ เออมาคุยกันสามคนคือระดับ บอสทั้งนั้นเลยนะฟลอเรนติโนเปเรสนะครับโคเซหลุยไอโคเซแองเกลซานเชสเนี่ยเป็น เป็นตำแหน่งแบบผู้บริหารสูงสุด ผมว่าเอาอันเช่มานั่งคุยเนี่ยมันมันต้องเป็นเป็นเรื่องมันต้องไม่ใช่เป็นเรื่องขนาดนั้นหมายถึงว่ามันต้องมีเรื่องสำคัญน่ะมันเลยมานั่งคุยกันน่ะทั้งสามอ่ะนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคุยเรื่องอะไรเอาจริงแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตนั่นแหละนะในความคิดผม นะครับ อ่ะและไปกันที่บทสัมภาษณ์นี่นี่นี่ของทางอ่า ซี อี โอ นะครับคนนี้เป็น ซี อี โอ ของทาง Bayer Leverkusen นะครับชื่อว่า เฟร์นันโด คาโรนะครับ เขาให้สัมภาษณ์นะกับสื่อ Bayer ศูนย์สี่ Extra นะครับผมก็เป็นสื่อ Twitter นี่แหละเขาก็เอามารายงานนะฮะก็พูดถึงนะเกี่ยวกับ มาดริดนั่นแหละที่จะพบกับอาร์เซนอลนะครับอ่ะเขาบอกว่าผมพูดตรงๆนะว่าผมคงดีใจ กว่านี้หากเรอัลมาดริดเนี่ยเอาชนะอาร์เซนอลได้อย่างขาดลอยอย่างขาดลอยด้วยนะ <laughs> เพราะอนาคตของโค้ชที่นั่นเนี่ยก็จะมั่นคงต่อไปแบบนั้นอีก ข่าวลือจะแพร่สะพัดไปทั่วโลกนะหากเรอัลมาดริดเนี่ยแพ้อาร์เซนอลอีกเกมหนึ่งในรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ย นั่นเป็นเรื่องปกติและเข้าใจได้และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมเนี่ยอยากหลีกเลี่ยงข่าวลือเหล่านั้นเพราะผมเนี่ยอยากให้มาดริดชนะ เหมือนจะดีนะแต่ที่จริงอ่ะแม่งยังไม่อยากปล่อยชาบีอลอนโซ่รู้เลย นะครับประมาณว่าเอ๊ะถ้าอันเช่ผ่านเข้ารอบได้มันก็เหมือน โดน save เก้าอี้เออเขาพูดแบบนี้นะครับ มันก็จริงผมว่านะมันคือถ้าอันเช่ชนะได้มันก็คือเหมือนที่เราเคยแบบสมญานามเขาอะนะครับ Mister Second Half นะครึ่งหลังมาอย่างดีเลยแก้แผนแก้แท็กติกมาปุ๊บชนะนะฮะแต่ ในชุดนี้อ่ะยากว่ะ คือมันไม่มีตัวเปลี่ยนเกมจริงๆอ่ะนะครับทุกคนก็จะเห็นแล้วเนาะว่าหลายคนมากที่คิดว่าจะเปลี่ยนเกมได้โอ้ฤดูกาลนี้เปลี่ยนเกมไม่ได้ นะครับ ก็อยากให้ชนะแหละนะมารอดูกันนะครับแต่คือ ถ้าแพ้มันก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเราโดนมาก่อน สามศูนย์ นะครับ และปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนอาลาเบสนะครับเป็นลาลิก้าสเปนนัดที่สามสิบเอ็ดแล้วนะ คือเมื่อคืนเนี่ยเพื่อนรักนะครับเพื่อนรักก็ชนะนะยังชนะอยู่อ่ะคือเป็นโอนโกด้วย เมื่อคืนน่ะเพื่อนรักอ่ะโอ้โหจะยังไงก็ชนะว่ะ หนึ่งศูนย์ นะคะแนนตอนนี้ห่างจากเราไปแล้วเท่าไหร่ว่าเจ็ดแต้มแล้วมั้ง นะครับก็ แข่งมากกว่าเราหนึ่งเกมเพราะว่าเมื่อคืนแข่งก่อนแต่คืนนี้เราแข่ง สามทุ่มสิบห้า เวลาดีด้วย เอ่อเกมนี้สมต่วยบอกแล้วเนาะเอ่อพูดในรายการมาดริดทอล์กด้วยว่าเขาจะไม่ได้ไลฟ์นะครับในไลฟ์ในเกมนี้หลังเกมนี้เพราะว่าเขาไปอยู่กับครอบครัวละ สำหรับวัน สงกรานต์แต่สำหรับผมเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบคือผมอะ อยากไลฟ์เหมือนกันเหมือนกันนะคือเพราะว่าไอ้แมตช์ที่เราเจอกับบาเลนเซียจำได้ไหม เออผมก็จะไลฟ์ตอนนั้นแต่ผมไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับเข้าใจสถานการณ์เลยและเกมนี้เนี่ย คือ มันเป็นแบบนี้มันมีอยู่สองเงื่อนไขอ่ะคืออย่างแรกเลยไม่รู้ว่าไอ้ช่วงนั้นอ่ะผมไปที่อื่นหรือเปล่า วันนี้มาสงกรานต์ใช่ไหมและทุกคนน่ะผมคิดว่าหลายๆคนน่ะก็น่าจะไปเล่นน้ำกันอยู่แต่แต่มันคือประเด็นมันคือตรงนี้สองคือ บอลน่ะมันจบประมาณห้าทุ่ม คงไม่มีใครเล่นน้ำแล้วห้าทุ่มนอกจากดื่มต่อ เออนั่นแหละอยู่ที่ว่า ตอนนั้นน่ะผมจะ ไม่มีอะไรทำแล้วหรือเปล่าคือประมาณว่าดูบอลจบแล้วก็มานี้เลยคือผมอะดูบอลแน่นอน นะครับคู่นี้ดูแน่นอนถึงมันไม่ได้คู่ใหญ่นะแต่ก็ดูแน่นอนนะครับและไลฟ์หลังเกมเนี่ยผมก็เลยบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะคือถ้าขึ้นไลฟ์หลังเกมนะก็ขึ้นเลยนะอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นแต่ถ้าไม่ได้ขึ้นอ่ะก็คือเงียบแค่นั้นแหละนะครับไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสของโค้ชเอดูอาโดคูเด้นะครับผม ก็ปัจจุบันรั้งอันดับสิบเจ็ดนะครับอยู่โซนหนีตกชั้นนะแล้วก็คะแนนเนี่ยห่างจากโซนตกชั้นอันดับสิบแปดแค่สองแต้มนะครับเกมนี้นะจะไม่สามารถใช้งานซิวาล่านะครับกูริดี้แล้วก็โกนิกนี่นะครับที่ติดโทษสะสมใบเหลืองครบหมดส่วนตัวเจ็บไม่มีคือเขาเนี่ยสามคนนะลงไม่ได้นะเพราะโดนใบเหลืองครบ นะฮะ ตัวเจ็บยังไม่มีเลยนะครับฝั่งเรอัลมาดริดของโค้ชอันเช่นะครับปัจจุบันรั้งอันดับสองนะครับมีคะแนนห่างจากบาร์ซ่านะฮะล่าสุดก็เจ็ดแต้มอย่างที่บอกนะครับ เกมนี้จะไม่สามารถใช้งานเมนดี้มิลิเตากับบาคาวนะฮะส่วนในรายของอาราบาลูนินรอเช็คฟิตก่อนนะครับแต่เกมนี้อันเช่นะครับเรียกทางเซบายอสกลับมาติดนะครับและอีกอย่างหนึ่งอันเช่ถูกแบนในเกมนี้ด้วยนะครับเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบ เหมือนนักเตะเลยนะฮะก็แน่นอนนะครับเมื่ออันเช่โดนแบนเกมนี้เป็นลูกชายนะฮะดาวิเดอันเชลตินะครับขึ้นมาคุมแทนนะแต่คือบางคนไปเห็นแบบเอ่อ press conference นะครับการให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ยังเป็นอันเช่อยู่คือ ผมว่าอันนั้นอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมมันจะเป็นตรงที่จะคุมสนามนี่แหละนะครับสุดท้ายก็ให้ลูกเขาก็ไม่เป็นไรนะผมว่าเกมเดียวเองนะแต่มารอดูแท็กติกนะรอดูวิธีการเล่นของดาวิเด้กันหน่อย นะครับไปดู squad list นะครับในเกมนี้ที่อันเช่เรียกนะครับคือ เรียกอันเช่เนี่ยจะเป็นทั้งดาวิเด้หรือว่าคาโลก็ได้ได้หมด <laughs> นะฮะผู้รักษาประตูนะครับกุกตัวฟานกอนซาเลสเซจิโอเมสเตรนะครับกองหลังอาราบาบาสเกต บาเยโคฟรานกาเซียรูดิเกอร์อาเซซิโอนะครับกองกลางเบลลิงแฮมคามาวิงกา บาลเบเด้นะครับโมเดชูอาร์เมนีอาดากือแลและเรียกมาติดแล้วครับดานี่เซบายอสนะครับกองหน้าวินิซุสเอ็มบัปเป้โรดิโกเอนริกบลาฮิมนะครับ ไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์กันหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวนะย้ายตัวแป๊บนึง อ่าโอเคครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับก็เล่นในบ้านปรับแผนประจำอยู่แล้วนะครับ สี่ สี่ สอง นะครับ โอโวโนเฝ้าเสานะครับซานเชสอัปกานะมูริโยนะครับแล้วก็เตเรเกียนะครับผมเป็น back four นะครับกองกลางอาเลนยานะครับอันเตโรบังโกนะจอแดนนะครับแล้วก็บิเซนเต้นะครับเป็นมิดฟิลด์แล้วก็ปีกทั้งสองข้างนะครับกองหน้ากิเก้กาเซียคู่กับมาตินนะครับ ฝั่งเรอัลมาดริดนะครับก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับดาวิเด้น่าจะใช้แผนเหมือนพ่อเขาแหละนะครับก็ทีโบกุกตัวเฝ้าเสานะครับบาสเกตเกมนี้ต้อง rotation หน่อยนะเพราะว่าเกมหน้าเนี่ยหนักนะครับคือหลายๆคนเนี่ยอย่าด่าเลยเป็นบาสเกตเป็นอะไรพวกนี้ลงอ่ะนะครับเข้าใจทีมหน่อยนะเกมมันก็ไม่ได้เกมใหญ่มาก เก็บ ความฟิตเก็บความสดไว้ดีกว่าแล้วก็ไปเจอกับอาร์เซนอลนะครับบาสเกตอาเซซิโอรูดิเกอร์กราเซียนะครับ back four นะกองกลางสองคนนะครับคามาวิงก้า ได้ลงแน่นอนนะครับเกมนี้คามาวิงก้าเพราะว่าโดนแบนไปแล้วนะใน ยู ซี แอล นะครับผมคู่กับบาเบเด้นะครับกองหน้าตัวรุกทั้งหมดนะครับโรดิโก้ขวานะฮะวินิซุสซ้ายนะครับเบลลิงแฮมกลางรุกแล้วก็เอ็มบัปเป้หน้าเป้านะครับผมว่าน่าจะ rotation มากกว่านี้ว่ะ คือ อาจจะแบบสตาร์ทด้วยชุดแบบนี้ก่อนแต่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนผมว่าอย่างพวกบราฮิมอาดากือแลพวกนี้น่าจะได้ลงเอนริกอ่าไม่แน่นะครับอาจจะได้ลงแบบนี้เพราะว่ามัน มันอยากให้แบบนักเตะที่เป็นตัวหลักอ่ะที่แบบ จะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยลงทุกเกมเลยผมว่าคงไม่เป็นแบบนั้นนะครับถ้าลงทุกเกมนะแม่งตายแน่ หมายถึงว่าลงเต็มเกมด้วยนะครับเกมเนี้ยหาก เนี่ยบางคนที่เป็นตัวหลักเนี่ยได้ลงเนี่ยผมว่านะเขาก็จะลงประมาณครึ่งชั่วโมงเจ็ดสิบนาทีอะไรแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนออก เพื่อให้รักษาแมตช์ชัมเน็ตเอาไว้ นะครับ อ๋อมองข้ามไม่ได้นะ สำหรับ อาราเบสเนี่ยเพราะว่าหนีตกชั้นนะครับในเมื่อหนีตกชั้นเนี่ยแบ่งแต้มกับมาดริดได้เนี่ยคือที่สุดคิดง่ายๆเลยถ้าแบ่งแต้มกับมาดริด หนึ่งหนึ่ง นะ คะแนนห่างจากบาร์ซ่าหกแต้ม แทบ แทบจะแบบใกล้ความเป็นจริงที่ว่าจะเสียแชมป์ให้บาร์ซ่าอยาก กลับไปแบบ ไล่ล่าคะแนนให้มันใกล้กว่านี้อีก ก็ต้องชนะเพื่อกลับไปที่สี่แต้มเหมือนเดิม นะ เกมนี้มันก็ในบ้านเขาด้วยเนาะ ผมว่ามันมันจะหืด เชื่อไหมเฉือนแล้วกัน หนึ่งศูนย์ มาดริดชนะ นะครับทุกคนให้เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์มาตรงนี้เห็นไหมเหมือนเดิมนะครับอันเช่เนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์ถึงลูกชายของเขาอ่ะจะเป็นคนคุมก็ตามนะครับอันเชลติให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมอยากให้มาดริดนะเรียกความรู้สึกดีๆของทีมกลับมาอีกครั้ง ชัดเจนว่าทุกคนเนี่ยกำลังคิดถึงเกมวันพุธที่จะถึงนี้แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลงานในเกมนี้ด้วยเราเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ เราเนี่ยต้องเล่นให้ดีและชนะนะครับ เราพูดคุยกันถึงเรื่องผลงานให้ดีในเกมนี้และพยายามที่จะชนะให้ได้ เราต้องทุ่มเททุกอย่างเพราะมันเนี่ยเป็นพื้นฐานสำหรับการกลับมาให้เราเนี่ยมีความรู้สึกดีๆเมื่อเราได้ลงเล่นนะครับก็หวังชนะนั่นแหละแต่ไม่รู้ชนะหรือเปล่า อันเช่ก็พยายามแบบ ปลุกปลุกใจเนาะทีม คืออย่างเกมที่แล้วเดี๋ยวโดนวิจารณ์ยับเลยว่าแบบ ทีมไม่มีความสามัคคีเลยอันเช่ให้เล่นแบบนี้คนนี้เล่นแบบนี้คนนี้เล่นแบบนี้ไม่เล่นกันเล่นตามแบบ เหมือนประมาณตามเกมไปอะตามน้ำเขาอะสุดท้ายก็แพ้นะครับ อ่ะมารอดูกันเกมนี้ผมให้ หนึ่งศูนย์ นะทุกคนให้เท่าไหร่พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะฮะและอย่างที่บอกนะครับถ้าเอ่อหลังเกมเนี่ย คือ ถ้าจะได้ไลฟ์เนี่ยก็คือขึ้นทันทีขึ้นทันทีเลยนะครับผมซึ่งมารอดูอีกทีตอนหลังตอนห้าทุ่มอ่ะคือบอลจบห้าทุ่มก็มีสิทธิ์อยู่นะครับก็มารอดูกันนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยวถ้าเรามีวาสนาเดี๋ยวได้เจอกันหลังเกม <laughs> แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซีย่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ